Slowly kisses passing by the river.
วันนี้เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Honda PCX นะครับผม น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็คือ Castrol สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ นะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมีประแจแหวนเบอร์สิบสอง แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม อันนี้ กำลังจะถ่ายน้ำมันนะครับ นี่ใช้แหวนเบอร์สิบสองนะครับผม อันนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับผม ใช้แหวนเบอร์สิบเจ็ด มาเริ่มขั้นตอนการถ่ายเลยนะครับผม แรกนะครับผมก็ต้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมใช้แหวนเบอร์สิบสองนะครับ ตบออกนะครับผม แล้วก็ใช้แกลลอนเปล่านะครับ ที่เราตัดไว้อะแล้วก็มาลองแล้วก็ปล่อยน้ำมันเครื่องไหลออกนะครับ ออกมาแล้วนะครับผม นี่น้ำมันเครื่องเก่านะครับที่ถ่ายออก ยังใสอยู่นะครับ มาเริ่มขั้นตอนการ นี่นะครับผม ถอดกรองนะครับผมมาทำความสะอาดนะ ใช้แหวนเบอร์สิบเจ็ด ถอดอย่างนี้เลยนะครับผม ดูหน้าตามันเลยนะครับผมว่า ไส้กรองข้างในของ PCX มันเป็นยังไงนะครับผม นี่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสปริงนะครับผมที่กดไส้กรองไว้อยู่ นี่ออกมาแล้วนะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นตะแกรงนะครับ ไว้กรองน้ำมันเครื่องไม่ให้พวกเศษสิ่งสกปรกเข้าไปข้างในนะครับผม อันนี้เราก็จะมาเปิดที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับผมใช้มือบิดออกได้เลยนะครับ นี่ครับผม นี่หน้าตานะครับเห็นปะครับข้างในมันจะมีเศษอยู่เศษสิ่งสกปรกนะครับผม นี่ แล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับ วิธีทำความสะอาดก็ใช้ลมเป่านะครับผมเป่าทำความสะอาด ไม่ให้มีพวกเศษอะไรอยู่ข้างในนะครับผม นี่ครับเป่าทำความสะอาดแล้วก็จะอย่างนี้ไม่มีเศษอะไรละ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไปก็ใส่ตัวกรองแล้วก็ใส่สปริงแล้วก็ขันดันเข้าไป เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก นี่คือเสร็จแล้วนะครับผมทำความสะอาดไส้กรองแล้วก็ นะครับผม ร้อยอันนี้ก็ อุดน้ำมันเครื่องนะครับผมก็ใช้น็อตเบอร์สิบสองที่ถ่ายออกมาเหมือนเดิมนะครับผมขันเข้าไปแล้วก็ขันน็อต ให้มันแน่นนะครับ เอามือตบๆก็พอแล้วนะครับผมวิธีขันแน่นๆนะไม่ต้องแบบว่าเอาจนสุดแรงเกิดเนี่ยเดี๋ยวแข้งแตกนะครับผม ขันเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ใช้แหวนนะครับ ขัน ย้ำตบๆแล้วก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาดูขั้นตอน นี่ที่ใช้จะเป็นคาร์ตอนนะครับผม สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผม อันนี้ก็เติมหมดแกลลอนเลยนะครับผมมันเป็น ศูนย์จุดแปด อยู่แล้วนะครับ ที่เปิด ก็จะหมุนจุกออกนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นที่เติมอย่างนี้เลย แต่ผมกลัวมันเลอะนะครับผมเติมลำบากผมก็ใช้แกลลอนนะครับผมใช้กลวย กลวยสำหรับเติมน้ำมันเติมเสร็จเรียบร้อยก็ อันนี้ก็เป็นที่ปิด ที่เติมน้ำมันเครื่องก็ หมุนเข้าไปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับผม เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย เป็นน้ำมันเครื่อง พี ซี เอ็กซ์ พร้อมทำความสะอาดไส้กรอง ขอบคุณครับ